โอ้ยได้หยังกินวะกินข้าวก็บ่เอิ้นโอ้
เดี๋ยวยัง
โหคือได้เค้กวะ
กินข้าวกับ
ฮะ กินข้าวกับเค้ก ได้เค้กมาแต่ไสนี่ อ๋อเมื่อคืนนี่วันเกิดสวรรค์ เอฟ ซี บ่เลี้ยง
วันเกิดซิโมน
เอฟ ซี ซื้อให้บ่
วันเกิดซิโมนใช้วันเกิด
อืม
พาแผด
พี่น้องหลายคนเคยถามอำมาลาเด้อจ้าอืมจักว่า เขาเจ้าก็ยังเบิ่งหรือบ่เลยจังใด พี่นายพี่นายเคยถามอำลาอยู่นะ ว่า ไม่เคยเห็นจัดงานวันเกิดคู่เฟดก็บ่ฮู้ อืมบ่ฮู้ แต่ปีนี้นะฮู้
บ่ฮู้ บ่ฮู้วันเกิดเขา
เพราะว่าเมียพ่อใหญ่เดินบอกนะคะ
ตะกี้นะเขาเกิดมาแล้วเขียนอันใช่ท่านไพ่เขียนสิคือเถียงเถียงมันอยู่ในหัน
อืม
บัดนี้มากเถียงมันบ่เห็น <laughs>
<laughs> เอาขี้มิ้นหมอนะไปขี้หมอเขียนใส่คือนะพี่น้องใส่คือเลย
เออขี้ท่านไพ่
เออเอาขี้ทานไฟเขียนใส่คือแล้วบัดนี้ม้างเทียงแล้วมันบ่เห็นแล้วมันก็บ่ได้จื้อแล้วเฮ้ยเนาะ
จะเข้าไปต่อยอัดเขาไว้อยู่ใช่
บัดนี้เมียพ่อใหญ่เลิศน่ะจื้อเคยไปเฝ้าเขาตอนเขาอัน ยายตึนได้แล้วอัน
ได้ลูก
ได้ลูก
อืม
อืม
ที่ค่ายตามที่กันบ่
ได้ลูกแล้วไปเคยไปเผา
ตามรถ
แล้วก็เลยถามแล้วก็เลย เอฟ ซี จากสวรรค์จัดให้
มาพริกใส่น้ำเด้อ จักสองสามหมาก
เมื่อคืนนี่เป่า เค้ก ตะวันเอาเค้กมาให้เป่า คนละก้อนบ่ อันนี้ก้อนของเธอบ่น่ะ
ก่อนหอมใจ
เฮาผู้อยู่นำเขามาแต่น้อยยังบ่ได้ฮู้เลยว่ามันเกิดจังได
เนาะ เมื่อคืนอำลาก็ไปพี่น้องวันเกิด นั่น
เฮาเมื่อ
กินกันเล่นอยู่เฮือนสาวลอย
เฮาเมื่อแหละ
นางก็ยังงง
เฮาเมื่อแหละสลอยเสร็จมาบ่ขึ้นมานั่งซุ่มอยู่เฮือนพี่ เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่างานอิหยังมาบ่พากัน
คือกัน
พากันถือเค้กออกมาเป่าเอ้า
เมื่อคืนไปคือกันไปก็บ่ได้ฮู้บ่แล้วพอไต่เทียนออกมาอ้าวว่าบ่จักเด้อว่ะ
ถ้าว่าวันเกิดเสียกันใจ หมอก็บ่ได้เว้าเฮ้ยมื้อวานนี่ว่าวันเกิดเนาะแต่ก็นั่งอยู่เล่นนำกันอยู่มื้อวานนี้เที่ยง
พ่อแม่เขาก็บ่เคยจัดให้จักเทื่อ ตั้งแต่เกิดมาใหญ่มาฮะก็ได้เป่าเมื่อคืนนี่บ่
บ่
ตอนไหน
เคยอยู่เคยจัดจักเทื่ออยู่ครับ
ตอนตะกี้เขาจัดย้อนหลังอยู่นี่
เออจัดโดนลังอยู่เฮือนอำลาบ่
เออจำได้อยู่เคยจัดย้อนหลังเนาะเคยจัดย้อนหลังเทื่อหนึ่งย้อนหลังแต่บ่แม่นมือมันน่ะเด้มันได้กินข้าวไม่ใหญ่มาล่ะกินข้าวกับเค้ก
สินอนเวนมาจะพันเกี่ยงคูณ
เมื่อกี้กุ้งจะเออหรือมือแล้วก็ตัดข่าวจากเมื่อเอาไม่เท่า
เฮ้ย
เขาเกี่ยวเขาให้เอาเจ้ามาเกี่ยวเขา
เออ
ที่ว่านี่จะมาเกี่ยวเขาจะนะ
เอามาแล้วคือเห็นไปเกี่ยวข้าวรับจ้างใช่
ไปเฮงได้เลย
ปีก่อนๆพุ่น
ป้าไปแต่ปีกายจน
<laughs> ปีก่อนๆพุ่นเออ
กู
ปีที่เพิ่นบ่มีเหือมีแห้งได้
กูไปเกี่ยวเลยมื้อแรงมาผัดไข่
นี่หลาบเลยบอก
แล้วก็บ่ไป
นี่โอ้ย
อีผู้คือกัน
เค้กเขาผมบ่ได้เอาขึ้นมาเว้ย
อีผู้เพิ่นก็คือกันเลยอีผู้อัน
เอาขึ้นไปป้อนใส่เอ่อป้าไว้ถุงนึงครับป้อนให้ป้าใส่ตู้ไว้ถุงนึง
เป็นแม่กินข้าวนำร้านนะ
กินแล้วแล้วกูกินแล้วกูก็
จำเค้กคนเกิดเขาได้เมื่อคืนนี่
กูก็จับอันนี้ไปนอน
ให้ป้าเอาไปที่ไหน
เอาผ้าห่มไป
วันเกิดเขา
เจ้าก็มาแต่เกี่ยวข้าว
ไปแล้วเราคนไปเหรอเมื่อไหวเดี๋ยวบอกนอนอยู่ติ
จะทำอะไรดีนะ
โอ้เอออบอบอบใส่น้ำ
สิอดตนะเจ้าจะเป็นคนโอบบ่
แบบ
ให้ปักใจยิงบ่ได้จะแตกจะเจือแน่อยู่หั่นแหละ
เปิดมึงดิกระดูกสันหลังจนหักแห้งกระดกกระเดี่ย
อบไก่จ้านะฮะ
ไก่ไก่แม่หมา
เป็นมันบ่ใครเถื่อกันเลยจัดการซะ
จักปีแล้วเจ้าวะแต่ปีแล้วหมูนะไข่แซ่บ
มีสุกหลาย
จาก เอฟ ซี อยากเห็นว่าจากอายบ่าวแป๊บเด้อพี่น้องสบายดีจ้าโอ้ยสบายดีลุง
สบายดีลุงก็ว่า
เออสบายดีลุง เออสบายดีลุงกี้เอ้ยเฒ่าแท้ถูโอ้ยหลานกูคือเฒ่าแท้
สบายดีลุงกี้
<laughs> เฮ็ดงานอยู่บ่
สบายดีบ่พี่น้อง
เฮ็ดงานอยู่บ่
เด็ดมาพี่
เด็ดมักพริก
เด็ดมาพริก
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
สิฝากเงินมาให้ยายบ่ ฝากมาบัญชีเอื้อยนี่ก็ได้ฮัมอืม เพื่อเอื้อยน้ำ
เอ้ยจะใช่ก่อนบ่ ฮะ
<laughs> เที่ยงเลยยังบ่เลิกกินข้าวอยู่
โอ้ยสิเลิกไปเด็ดมาพี่ก็เด็ดไปเรื่อยๆแหล้ว
ฟังหน่อยว่า
งานวันอาทิตย์งานวันหยุด
อ๋อเป็นงานวันหยุดมื้อนี้วันหยัง
วันอาทิตย์
เออวันอาทิตย์ <laughs> วันอาทิตย์ก็บ่ได้หยุดพี่น้องเอ้ย
ว่า
เฮ็ดงานอยู่โรงงานไร่ทิพย์พี่น้องโรงงานไร่ทิพย์บางใหญ่จ้า ขนาดอยู่ลาวพี่น้องก็ยังได้ใช้ยังได้กินเนาะพวกพิษพวกหยังของไร่ทิพย์เนาะ
แม่นพวกงานสบิ
อืม
เออเขาก็ส่งมาเบิดละ
ส่งออกประทอกประเทศนะคะ
ส่งขาย
โรงงานใหญ่
บัตรมาแล้วลากมาให้แน่จักถุงมาในถั่วเหลืองก็ได้ อืม
หลัก
<laughs>
ตัวเหลือง
หลักเอา
รถ สีเขาไม่ฝากมาที่สิฝากใหม่ดอก
เออชีชี้ให้กินอยู่ดอก
เออจังน้อยแม่มันก็ได้ชี้แล้วนี่คันเราบ่ขายเบิด อืม <laughs>
ย่านแต่แม่มันคายเบิดตัว
จะได้สบายดีป่ะเจ้านะฮะ
โอ้ยก็บ่ปานใดหัวใจยังว่างอืมโอ้ย <laughs> เอาสิว่าได้ไดซะเออ
หัวใจยังว่าง
หาผัวให้เอื้อยแน่
อืม
โอ้ยอุกอ่างเบิด
หาเงินค่ารถกินนะสิกลับบ้านอยู่คิดฮอดบ้าน กินบ่
เอาบ่เอาเท่าไหร่
บ้าน
ส่งบัญชีมาติเอาเท่าไหร่อืม
ฮะ
บอกคุณยายพี่น้องเพิ่นโทรมาหายายเอา
ยายไปหายาย
ขึ้นมาแล้วเปิดบัญชีขึ้นมาให้นี่กว่าเฮ้ย
เอาของยัง
กสิกรหรือว่าอันนี้ก็ได้ ไทยพาณิชย์ สิชื่อดอกบ่เอาพี่ดอก
ไทยพาณิชย์
กูบ่มาเฮ็ดอันอันนี้ดอก
ฟังแล้วมันถามนะ
บัญชีมืดดอกฮะ
มันมันถามนะ
อิหยัง ของมึงมีบัญชีหยังสะมึงป่าเฮ็ดบัญชีหยังสะ
กสิกร
กสิกร
เขาใส่ส่วนแล้วเขาใส่กสิกรมันอ่ะ
กสิกรไทยพาณิชย์ก็ได้คนต่างชาตินะ
ใส่ใส่คือกัน
พอเขาเฮ็ดได้เขามีบัตรบัตรแรงงานเด้
แม่นคือเขาไอ้กินได้เขามีบัตรติดมันอ่ะ
เดี๋ยวบัญชี
แม่นกูน่ะบ่มีบัญชีเดี๋ยวนี้นะ ขาดบ่ได้โออิชิพ่อใหญ่นี่
เออเจ้า
พ่อใหญ่ใคร
ไอ้ที่
ของข่อยมันจะเป็นบ่มันบ่อันน่ะดิ
มองงามของข่อยด้วย
ใส่แล้วบ่มันบ่ได้อิหยัง
ชมแห้งอยู่แห้งด้วยเนาะ
ทุบ
มันจืดบ่ฮึบ่
มันจืดของเจ้า
มันบ่ฉุน
ของข่อยนะมันมัน
ในยังมีอยู่เลยนี่นะนี่
มันแก่เต็มที่ของข่อยนะของเจ้าบ่เต็มที่ ของเจ้าน่ะพอเหมากับมันเข้ากับมันพอหาเอาบ่แม่นนั่น พอเกี่ยว
สูตรบ่แป๊บนะจ๊ะไก่ใต้น้ำจ้าไก่ใต้น้ำ ปลาใส่น้ำตาลไปเป็นเบาหวานอย่างผ่านตายมับนะคะ
อืม นี่ทีเด็ดนี่อายิโนโมโตะ
ของ ผงชูรสไทยเด้นี่ ได้กินของไทยผัดนุ่งกว่า ของของเวียดอยู่
บวงมาดูพอ อันนี้นะตำไปแล้ว มันที่ไข่แล้วก็ กระเทียม หมักพริก
เบิ่งเบิ่งแล้วเป็นตาเข้มอยู่นี่เนี่ย
แล้วก็
บอกว่าให้มันให้มันนัวแก้ไว้ไปแล้วแล้วเขาสิเอาอันนะ
นั่นน่ะ
<laughs> นัวแก่ไว้
เออ เอาตัวนี้ก็ได้มันจะแข็งตัวนั้นอ่อน ให้มันนัวแก้ไว้
แล้วก็หัวข่าตำใส่กันแล้ว
เครื่องตำเรียบร้อยแล้วค่ะคลนคลนลงไป มึงสิอบใส่หยัง
นี่เลยใส่หม้อเลยหยิบไปเลย
หากว่าเฮ็ดไก่ใต้น้ำ
เออมันก็สิปรุงแล้วปรุง
มึงสิขั่วบ่
บ่แล้วปรุงแล้วก็น้ำใส่ธรรมดาก็อบอันเดียวกันนี่แล้วสรุนเฮ็ดก็ดี
เออมันแต่ว่ามันหัก
แห่งซื่อมันซื่อ
ห้าบริใช้หม้อหนึ่ง
ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวใส่หม้อหนึ่งแล้วใส่น้ำอยู่เทิง
บ่
เออก็ได้คือกัน
บ่เฮ็ดสูตรนั่นอบใส่เอาน้ำกันโลดเข้าน้ำกันโลด
เดี๋ยวลงไปเลย
อันใส่น้ำอันนี้บ่แม่นไก่ใต้น้ำอันนี้นะ
เออ เอออบใส่น้ำโลด
อืม
อูไก่
บ่แล้วอบคือกันและซื่อมันก็ดี
เท่ากับกึดไว้แน่น
เอออบเนื้อคือกันเนี่ยนี่
เออระบบเปิดเลย
เออมันสุกแล้วคือว่าปรุงออกไปกินโลด
เออ มันก็สิได้ยินไก่ใต้น้ำแบบนี้ไก่กับน้ำเด้อพี่น้องนี่อันนี้
เออไก่กับน้ำอบอบ
อันนี้ไก่กับน้ำไม่ไก่ใต้น้ำนะจ๊ะ
อบไก่กับน้ำ
ๆนี่ตัวมันทีเด็ดนี่
ไปอบบัด
อืม
ฮอดบ่โคลน
บ่บ่แล้วฮะ
ขายเด้อมือน่ะก็ไปโลดบ่ได้มาหาเฮือนหา
ผ่านหลายบ่เวลาตื่นอีกเด้อกำลงมึงจะมาล้างมือไป
แต่เขามือมืดเงินจังโง่มา
แต่ก็เลยขีดหันละ
มันสิบ่ไหม้หม้อบ่
บ่มา
มันครับบ่มามันคอยอบเนื้อให้ที่บ่ยังหันหมอจนพดขึ้นบ่ได้ตุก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 ตึกก็มันหลายคนนั่งกินเป็นซิบแล้วกินให้เบิด
โอ้กินแน่นอนกินแน่นอนอยากเลยกินถึงมานอน
ถ้าเป็นหมอเขาได้บ่
ไปได
ถ้าปิดหมอนี่สับหลายมัน
ถึงห่วงน่ะ
เตี้ย
สับหลาย
บวกแล้วเพื่อนเพิ่น
ยืดขึ้นยืดขึ้น
ก็มีคู่
เออ
แต่ว่าอุปมาจุดแค่
เดี๋ยวโคกปิดอยู่
นี่
เรียบร้อยจ้าอันนี้ไก่กับน้ำนะคะบ่เป็นไก่แต่น้ำไก่กับน้ำ
ละ ถามว่าเปิดถามว่าเปิดเท่าเดียวบัดนี้
เปิดทีเดียวคือจบปรุงกินนะคะจบบอกกับร้านเคยยังบ่แล้วจ้ะเออสิแชทไปหามันก็คือมีเฟซมันอ้ายบ่แป๊บเดี๋ยวสิให้อ้ายบ่แป๊บเปิดบัญชีให้พี่น้องนางบ่มีบัญชี
ฮะ เขาจ้างเฮ้ยเขาจ้างมาจับเขาให้เธอเดียวเลยฮะอันนะเขาให้เธอเดียว
อ่ะพี่น้องจ๋ามันลาพาจากกันนะจ๊ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
บ่ ทำก่อน ยังบ่บอนยังอยู่นี่แล้ว
ว้าวให้เกียรติผมกูแน่วันละบ้าบอนบ้าบอนโว้ยเฮ้ยหมู่ท้ายคลิปอยู่กับบ้าบอนบ้าบอนพี่น้องเออเว้าป่านบ้าสุกไรจู <laughs> มักเอิ้นพะโลหมู่นะว่าอันบ้าขบอนบ้าขบอนโอ้ย